เอาบ่อนใดอ้าย
นี่ในป่านี่
มันสิบ่คันคายติ
โอ้ย ก็คันคายน้อยๆ หนึ่ง
ย้านคนเห็นติ
เฮ้ย ก็ไปเข้าลึก
ๆ เข้าไปลึกๆ ก่อนซั่น
เออ
มีสาดมาบ่
บ่ บ่
ข่อยสิบ่คันดากติอ้าย
หาเงี้ยงใส่เอา
เอานำป่าอ้อยเลยบ่
เออ
เปลี่ยนบรรยากาศติ
เปลี่ยนบรรยากาศ
โอ้ย เอา ลองเบิ่งเนาะอ้ายเนาะ
เออ เออ
เปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งแหน่ โอ้ บ่มีคนเห็นดอกหวาเนาะ
อ๋อ เขามันลึกแล้ว
เอานำป่าอ้อยเบิ่ง สาดก็บ่เอามา มันสิบ่เจ็บหัวเข่าติเฒ่า
โอ้ย แต่ว่าเอาเลยเว้ย
เออเนาะ ของมันแซ่บเนาะ เฮาต้องอด เอาบ่นี้ตินี่
เออ นี่ละ
ไอ้ เข้าไปเลยอ้าย มันสิบ่เจ็บหัวเข่าเอง
บ่เจ็บดอก มา มา มา
เอาถุงแยงไปเฮ็ดหยังก็ว่า
ฮองดาก
ฮองดาก
เออ
เจ้าคือบ่เอาสาดมา ข่อยก็สิคันดากตั๊ว โอ้ย เฒ่าอันนี้ เจ้าฮู้ว่าสิมาเอานำป่าอ้อย เจ้าก็บ่เตรียมพร้อมแน่เนาะพ่อใหญ่
เอาหม่องใดดี
เอาบ่อนใด เอาบ่อนใด
เอาหม่องใดดี
โอ้ย ใบอ้อยมันสิบ่บาดดากข่อยติ
เอาเลยเว้ย
เจ้าเลือกสถานที่ได้ไปเนี่ย
มา นี่ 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 มา มา ฮะ
บ่ บ่ บ่ทันเอาบ่อนนี้ เอาบ่อนนั้น บ่อนนี้มันบ่ฮ่ม
โอ้ เอาไสล่ะ
กลางป่าอ้อยข่อยฮ้องดังได้อยู่ดอกเนาะ
เออ เอาหม่องใด
นี่เอาบ่อนนี้ก็ข้างๆ ป่าอ้อยนี่ เอาบ่อนนี้ก็ได้เฒ่านี่
มา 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 มา
โอ้ย บ่อนนี้ฮ่มๆ
มา
เอาบ่อนนี้เลยติ
เออ
ห่วย บักหญ้ามันสิบ่ปักดากข่อยติ
อ๋อ ก็บ่ปักดอกเว้ย เอาหม่องใด
แม่นมีคนเขามาเกี่ยวหญ้าแถวป่าอ้อยแน่ติ
เขาเกี่ยวหนีแล้วมันฮ้อน เขาบ่เกี่ยวดอก
เขาสิบ่ได้ยินเสียงข่อยฮ้องติ
บ่ บ่
โอ้ย หาหม่องใหม่ก่อนซะนะ บ่ทันเอาบ่อนนี้ดอก ย้านมันไกลทางพุ้น ข่อยแนมเห็นรถแล่นข้างๆ ทางอยู่พุ้น
เอาหม่องใดล่ะ
พุ้น เขาไปกลางป่าอ้อยพุ้น
ใช่แล้ว
เอาก็ข่อยก็ยังว่าลองเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่ง
เอาหม่องนี้วะนี่
เอาบ่อนใด
นี่
โอ้ย ผู้ใดมาขี่วะนี่ โอ้ย จะแม่นมาจังไรเนาะ โอ้ย เฒ่าผีบ้าพุ้น ไปไป นี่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  เอาข้างในนี่ เออ เนี่ยน่ะ เข้าไป เข้าไป เฒ่า
มา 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 มา
เอานี่แหละ โอ้ย ใบอ้อยบ่บาดดากข่อยดอกเนาะ
ฮ่มๆ นี่ ลกหญ้าออกก่อน มา
ลกหญ้าออกก่อน เฒ่า ลกหญ้าออกก่อน
ลกแล้ว พอแล้ว
ใบอ้อยเด้ มันสิบาดดากข่อยติ
โอ้ย บ่น้อยๆ หนึ่งเว้ย มา
เอา เอา โอเคสนะ เอา เอาเลยเนาะสนะ
โอเค
สู้ตาย
เออ มา